ดูเลยค่ะ นางบีกล้าท้านะคะ ว่ามันเฮ็ดได้อีหลีเด้อมันทำได้จริงค่ะมุเจ้าขาอันนี้เป็นการชงมัทฉะเย็นนะคะ ซึ่งชงกับน้ำร้อนแล้วเทใส่น้ำแข็งก็ได้ แต่นางบีนะคะ ชงแบบน้ำเย็นไปเลยค่ะ วิธีการชงกับน้ำเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเทใส่แก้วคนยากมากนะคะมือเจ้าขามันกับสิคนยาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอามัทฉะนะคะ ใส่ขวด เอาน้ำใส่ขวดนะคะ แล้วเทมัทฉะเข้าไปนะคะ แล้วเขย่าเขย่า นางบีเคลมให้ที่ ยี่สิบ วินะคะ แต่จริงๆ สิบ วินาทีคือมันแตกกระจายหมดเลย มันแตกตัวได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นชามัทฉะนางบี เป็นชาจอยค่ะ ชาเขียวจอย
เสร็จแล้ว
นะคะเป็นชาเขียวจอย แก้วคือบอกกับสุรินทร์พร้อมอันติแมนค่ะน้องเพิ่งเพิ่งขึ้นมาได้สองสามวันนี้นะคะ เจ้าอยากจะกินแบบเย็นๆ ใครที่ไม่มีน้ำแข็งอยากกินแบบเย็นๆแบบนี้เลยก็ได้ค่ะนะคะ นะคะ เดี๋ยวนางบีจะเทให้คุณเห็นก่อนนะคะ ว่ามันแตกตัวจริงหรือไม่นะคะ มันแตกตัวอิหลีบอชาเขียวนางบีโกโก้นางบีมันทำแบบนี้ได้จริงๆหรอทำกับโกโก้ก็ได้นะคะ แต่นางบีจะให้คุณดู ว่านางบีตะกี้นี้เขย่าไปแค่สิบวินาทีในขวดนะคะ มันมันดีจังสี่อิหลีบอมือเจ้าขาดูซิว่ามันจะแตกตัวจริง ๆ หรือไม่นะคะ กล้าท้ากล้าการันตีค่ะ ไม่มีแม้แตกเป็นก้อนเป็นอหย่างเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นชาเขียวมัทฉะ เป็นชามัทฉะที่รสชาติอร่อยที่สุดค่ะ กล้าท้าค่ะ
ครับผม ครับผม